สวัสดีค่ะ หัดเลือไทยชัยเสนาค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะได้มีโอกาสมาตามงาน แม่เพิ่นเป็นสมาชิกของพอลีนาก็คือโสมเกาหลีตังกุยจับเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นมีปัญหาสุขภาพท่านเราดีขึ้นเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นดีขึ้นแบบใดมาฟังนะคะข้อมูลตรงจากแม่เพิ่นสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่มีปัญหาสุขภาพหยังคะถึงได้มาท่านพอลีนาเคดีชุดนี้ค่ะ
อุ้ยทุกอย่างล่ะลูก
อ๋อทุกอย่างปัญหาสุขภาพหยังแน่แม่
ไทรอยด์
ไทรอยด์
หัวใจ
หัวใจ
น้ำตาล
น้ำตาล โอ้โหเนาะค่ะเนาะถือว่ามีปัญหา แล้วที่นี่น้ำตาลขึ้นสูงป่ะแม่
163ไปสอบมาก็
163แล้วตอนที่มีปัญหาสุขภาพมันเป็นยังไงคะแม่อาการ
แต่ที่แม่บ้านเป็นเบาหวานเขาก็เป็นมาเลย2 ปี 3 ปี
ค่ะ มีอาการยังไงคะ ก่อนได้มาท่านพอลีนาเคดีชุดนี้ค่ะ
มันมีไอ
อ๋อ
มันบ่แข็งแรง
เมื่อย ค่ะ ถามได้แม่อายุจักปีแล้วคะ
83
83นะคะเนาะ
นางแม่เมื่อยบ่เปลี่ยนทาง
เมื่อยแข็งแรง เราจะหลังจากที่แม่ได้ท่านพอลีนาเคดีชุดนี้แล้วแม่ว่าดีดีจังไหนคะเนี่ย
ดีจนย่างได้เหรอลูกแต่กี้มันย่างมาได้
อ๋อ เมื่อกี้แม่ย่างบ่ได้
เออ
อ๋อ เรากินชุดนี้ค่ะ แม่หูได้จังไดว่า ประมาณว่าดีขึ้นเนี่ยค่ะ กินได้ถึงชุดบ่
มันกิน ขวดแรกเลยมันคอยดีขึ้นจิทอดเป็นฝอยเป็นก้านเหรอลูก
ขวดแรกดีขึ้น
เออ
หูจักว่าย่างได้
เออหูจักว่ามีแห้งในตุนในตัวนี่แหละ
อ๋อ มีแห้งในตนในโตเนาะค่ะ ตรงนี้อ่ะแม่อาจากอายุ83แล้วความประทับใจแม่ฝากเนี่ยค่ะว่า แม่กินแล้วประทับใจตัวนี้ประทับใจจังไดบอกบุญคนอื่นเนี่ยค่ะว่าเพิ่นที่จะเปิดใจท่านพอลีนาเคดีเนี่ยค่ะ
โอ้ยแม่ก็ของบอก
ค่ะบอกอยู่แมันบ่คะ
บอกแม่ก็บอก
อืม บอกว่าจังไดคะแม่
กินแล้วดี เอาก็บอกว่ากินยานะแม่บอกคำมันบ่นี่แม่ก็วางสีละลูกบ่ได้อยากก็กินบ่อยากก็แล้วไป
ค่ะ แม่บอกว่าแม่ยางบ่ได้นี่แม่ยางบ่ได้มาโดนบ่คะก่อนสิได้กินเคดี
เอาก็ยังว่าแม่นอนอยู่4 เดือนนี่น้องสาวไปเบิ่งนอนติดสาดอยู่
โอ้นี่น้องสาวบ่คะ
น้องสาวล่ะ
นอนมา4 เดือน
เออนอนมาสิ
จากที่ยางบ่ได้แต่ได้กินพอลีนาเคดีชุดนี้
แม่ เออ
หมดไปถึงกวดบ่แม่ยางได้
มันอันหนึ่งอันสองมันก็ค่อยไม่แห้งมา
หมดกวดหนึ่ง
เออ
กวดที่สองคอยมีแห้งมาเป็นชุดนี้เลยแม่นบ่แม่
จ้ะ แต่จีบ้านมีชุดใหญ่มามันเอาก็มีมา
ตอนนี้ท่านเป็นชุดเลยแม่นบ่
เออบันแม่ก็เอาแม่ผสมอยู่
อ๋อเอาผสมกัน
ขวดนี่แม่เอาซื้อวางหันขวดวางหนึ่งแม่ผสมอยู่ขวดแม่กินอยู่เดียวนี้แล้วแม่เอาลงไว้แม่เอาลงอันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อื
ก็เลยปั่นกันกับหลาน
ม อ๋
แล้วบางที
ค่ะ ถือว่าสุขภาพดีทั้งครอบครัวนี่เนาะค่ะแม่เนาะ เพิ่นอายุแม่เพิ่นอายุ 83 ปี หลังจากได้ท่านพอลินาที่ดีจากยางบ่ได้เนาะค่ะ4 เดือน แต่แม่เพิ่นกินกวดแรกรู้สึกว่าดีขึ้น ต่อกวดที่ 2 แม่ยางได้นี่นะคะ คือความประทับใจของสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับนะคะ เป็นตำนานของสมุนไพรใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี สวัสดีค่ะ